สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ วันนี้ก็จะ แนะนำตัวละครใหม่นะ จริงๆผมก็ทำคลิปไปแล้วล่ะ แต่ว่า คลิปมันเสียนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องอัดใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ว่าด่านอะไรพวกนี้มันก็ทำไปแล้ว นะครับ ส่วนตู้กาชาผมไม่ได้กดนะครับ เพราะว่าเพชรไม่พอในช่วงแรกนะครับ ก็เลยอาจจะยังไม่กดตอนนี้นะ เพราะว่าผมจะรอกด ตู้ฟารี่วาเลนไทน์ครบนะครับ เพราะผมเหลืออีกแค่ step สุดท้ายผมจะได้แล้ว1ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะเก็บไว้ก่อน แล้วค่อยกดสุ่มตู้สเตล่าในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ นะ รอผมไปก่อนแล้วกันนะ แต่ผมจะมาแนะนำตัวละครสเตล่าวาเลนไทน์ที่เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับสเตล่าวาเลนไทน์เนี่ยก็คือจะมาในวันนี้วันที่9นะครับ เป็นตัวละครใหม่เลย เป็นตัวละครธาตุลม แล้วก็มีค่า status speed สูงกว่าชาวบ้านนะครับ ไอ้ที่สูงกว่า 900 เนี่ย มันไม่ใช่ status ปกตินะครับ มันเป็น status ตอนลงบอสนะครับ วันนี้มีอีเวนต์ตีบอส ก็เลยมีเพิ่ม status มาให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็น status ปกติจะแค่ 751 ก็ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะ ถือว่าสูงใช้ได้นะครับ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ย อย่างที่ผมประกาศไปว่า ไอ Ares Build Hard เนี่ย เป็นถ้าไม่ตายหมู่นะครับ ไม่ใช่ถ้าไม่ตาย buff ใส่เพื่อนตัวเองนะครับ โดยผลของมันคือจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ติดสถานะ Elemental Hall นะครับ ก็คือ ตีแล้วไม่ได้แต้มธาตุเพิ่มนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือคุณอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่มีโอกาสได้แต้มธาตุเพิ่มจากการตีปกตินะครับ แล้วก็จะทำให้ อันนี้ผมไม่แน่ใจอันที่2คืออะไรนะ แต่อันที่3เนี่ย คือ จะทำให้สเตล่าอยู่ในสถานะที่เบิ้มทำให้ตายได้อีกรอบ คือใช้ทำให้ตายซ้ำได้อีกรอบนะครับ ส่วน skill ที่2เนี่ยเป็น skill โจมตีทุกตัว เมื่อโจมตีไปแล้วจะ heal แล้วก็สร้างเกราะกันสถานะ จากนั้นก็เพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งปาร์ตี้ 15% 2 turn นะครับ ส่วน skill 1เป็น skill buff ให้ทั้งปาร์ตี้นะครับ โดยไออันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นโล่การ debuff หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมค่อยไปดูของสเตล่าไอดอลนะครับ ว่าใช่เหมือนกันหรือเปล่า รอสักครู่นะครับ ผมไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะ ไปเทียบกับ skill ของสเตล่าไอดอลนะครับ อันนี้ก็เป็นโล่กัน debuff หรือสถานะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสเตล่าตัวนี้ไม่ได้เป็นสเตล่าที่มี skill โล่การล้าง debuff นะครับ ถ้าถามว่าเป็น meta ไหม ผมว่าก็ยังเป็นอยู่นะ เป็นเพราะว่าถ้าไม่ตายคุณเธอก็ค่อนข้างโกงนะครับ ถ้าไม่ตายของคุณเธอเนี่ย เป็นตัวที่2แล้วที่เบิ้มถ้าไม่ตายได้นะครับ หมายถึงในร่างสเตล่านะ เพราะว่าตัวที่เบิ้มถ้าไม่ตายได้ตอนนี้มีอยู่3ตัว ก็คือเกลด้าฮาโลวีน มีสเตล่าไอดอล แล้วก็มีสเตล่าวาเลนไทน์นะครับ โดยสเตล่าไอดอลเนี่ยจะเป็นถ้าไม่ตายเดี่ยว เกลด้าฮาโลวีนเป็นถ้าไม่ตายเดี่ยว แต่สเตล่าวาเลนไทน์เนี่ยเป็นตัวที่เบิ้ลถ้าไม่ตายหมู่ได้นะครับ เราก็ไปกันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นร่างรอกับร่าง Chaos นะครับ ซึ่งถึงผมอธิบายไปก็ยังไม่รู้ครับ ไม่รู้ skill อะไรเลย ต้องสุ่มให้ได้ก่อน ส่วนอีโทล่าก็ยังเป็น Art Ares เหมือนเดิมนะครับ ก็แสดงว่าเขาคือสเตล่าEP ที่2 ที่อยู่ในชุดวาเลนไทน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่กดสุ่มนะ อย่างที่บอกไป จะรอเก็บเพชรให้ได้ฟารี่ก่อน เราไปดูที่อีเวนต์กันก่อนแล้วกันนะ คือผมเล่นอีเวนต์ไปครบหมดแล้วที่ผมอัดไว้ครั้งแรกสุดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าคลิปเสียไปเสียดายอยู่ แต่ไม่เป็นไร ผมจะมาอธิบายฟังนะครับ อธิบายแต่ละด่านให้ฟังนะ ก็คือตอนแรกคุณต้องเล่นเนื้อเรื่องไปก่อน เพื่อปลดด่านนะครับ พอเล่นเนื้อเรื่องอันแรกเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะได้ด่านฟาร์มที่มี3ด่านแรกก็คือง่ายปานกลางและยากนะครับ ซึ่งระดับง่ายเนี่ยมันจะมีแค่ต้องไม่ตายนะครับ เคลียร์ภายใน15 turn แล้วก็ใช้ถ้าไม่ตาย1ครั้ง ส่วนด่านที่2เนี่ยด่านที่2เนี่ยคือต้องไม่ตายนะครับ แล้วก็ต้องมีธาตุลมอย่างน้อย2คนขึ้นไป แล้วก็ใช้ถ้าไม่ตาย1ครั้งเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู คือครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ย ผมลืมกดถ้าไม่ตายไปก็เลยไม่ได้เพิ่มนะครับ อันนี้ผมจะเล่นให้ดู โดยตอนที่คุณเล่นอีเวนต์นี้ครั้งแรก คุณจะประหลาดใจว่ามันจู่ๆก็มีด่าน challenge ขึ้น ผมก็ตกใจช่วงแรกเหมือนกัน ก็เลยสงสัยว่ามันคือด่านอะไรวะ หรือว่ามันเป็น bug แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ มันเป็น challenge พิเศษ เป็น challenge ที่โหดกว่า challenge ปกตินะครับ
お菓子が欲しいの？いいわよ。
เป็น challenge ที่โหดกว่าปกติแล้ว จะอธิบายยังไงดี เอาเป็นว่า challenge ปกติก็ยากอยู่แล้วนะแล้วก็ยังมี challenge ที่ยากกว่าปกติอีก ซึ่งเล่นแล้วคุณจะถ้าคุณเล่นผ่านนะคุณจะได้อีก300เพชร แล้วก็ได้ตามเงื่อนไขอีก50เพชร ก็คือตีประมาณ700เพชรแล้ว ตีประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อนจะไม่ได้ฟาร์มอีกรอบ เพื่อเป็นการเล่นให้ดูผมจะเล่น challenge ให้ดูแล้วกันเพราะว่าแต่ด่านฟาร์มทุกคนน่าจะทำได้อยู่แล้ว challenge เนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณเตรียม โซดิอาร์ธาตุดินที่โจมตีแรงนะครับ โซดิอาร์ที่ผมว่าได้เปรียบสุดตอนนี้ก็จะไม่พ้นแคปิคอนนะครับ อุ้ย อีกแล้วเอาใหม่ เอานี้ แล้วก็ แอเทีย ดูซิจะได้แลไหม ปกติ ใน challenge เนี่ยจะมีคู่ต่อสู้เป็นทาเนียวูฟมินแล้วก็พารามิต้านะ ซึ่ง แต่ละคนจะได้รับ buff ไอ้นี่มานะครับก็คือ จะไม่มีสถานะที่ว่า แพ้ธาตุใดๆนะครับ แล้วก็ ไม่แพ้ธาตุใดใช่แล้วก็มี พลังแล้วก็มี buff ที่ว่าถ้าไม่ตายแรงขึ้นอีก 100% ซึ่งไม่สอง buff นี้ ไม่สามารถล้างได้นะครับเพราะฉะนั้น เงื่อนไขของ challenge นี้คือคุณต้องรีบกำจัดให้ไวๆ <laughs> ก่อนที่คุณจะโดนถ้าไม่ตาย
やってくれるじゃないか。これはどう？
อันนี้แล้วกัน
全力でいくよ。やってくれるじゃないか。やってくれるじゃないか。やってくれるじゃないか。動かないでくださいね。これはどう？
いいだろう。見せてやろう。これが魔活の力だ。
やってくれるじゃないか。
カプリコーンの本気が見たいらしい。存分に思い知れ。
やってくれるじゃないか。
เห็นไหมว่ามันทำให้ตายแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องเลือกตัวธาตุดินไว้นะครับ สาเหตุที่ต้องให้เลือกธาตุดินไว้เนี่ย เพื่อที่จะตีธาตุที่เหลือง่ายขึ้นนะครับ เพราะถ้าคุณเตรียมธาตุน้ำมา คุณก็แพ้ธาตุลม
おとなしくしてて。
ต่อให้คุณเตรียมธาตุลมที่ตีแรงๆมา คุณก็ต้องแพ้ธาตุ คุณไม่ได้แพ้ แต่คุณจะตีเบามากนะครับ เพราะฉะนั้นสู้เตรียมธาตุดินมาเลยก็ได้ โพลาริสก็น่าจะไหวนะ ผมคิดว่า ตีกันเข้าไป บัฟไปก่อนงานเนี้ย
雑魚に用はない。
修行の成果を今こそ。せーの。この拳。
น่าจะตายนะครับ
いいだろう。
เลือกเป้าหมายเป็นตัวนี้ไว้แล้วกัน
お注射いきますよ。ありがとうよ。いい感じ。
カプリコーンの本気が見たいらしい。存分に思い知れ。
やってくれるじゃないか。やってくれるじゃないか。
เหลือตัวเดียวแล้ว สาเหตุที่ผมเลือกแคปิคอนเนี่ย คือเขามี skill buff ที่ว่า เพิ่มโอกาสโจมตีสุ่มมากขึ้น เพราะปกติแล้ว skill ทั้งหลายของแคปิคอนเนี่ย มันจะสุ่มแค่โจมตี2ตัวนะครับ แต่ถ้าคุณได้ buff ไอ้ skill ของนางอะที่เป็น skill skill 2 skill 1ของทางขวาเนี่ย มันจะเป็น skill สุ่มเพิ่มจำนวน การโจมตีนะครับ ส่วนด่านอีกด่านหนึ่งเนี่ย มันจะยากกว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug หรือว่าอะไรนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกัน น่าจะเหมือนกันเลยแหละ ได้แลหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ เคยคิดว่าอยากได้แลแบบ3ส่วนไปเลยอะ แต่มันยากนะ เคยได้มากสุดแค่2ส่วน
雑魚に用はない。
せーの。やってくれるじゃないか。これはどう？そらそらそら飛びな。
これが摩擦の力だ。
全力でいくよ。動かないでくださいね。
สุ่ม3ตัว อ่ะ วันนี้ งวดนี้สุ่ม4เลย เออ ดีมาก
じゃないか。くれるじゃないか。これはどう？
ประเด็นคือมันจะไม้ตายก่อนไหมอ่ะ
見せてやる。
นั่นไง ไม้ตายจริงด้วย โอ้ย ต้องรอไปอีก
これはどう？粉々にしてやるよ。消し飛びな。
ต้องรอไปอีกเทิร์น
修行。せーの。
แล้ววันนี้สุ่มได้เลือดน้อยด้วย
そらそらそら飛びな。お注射いきますよ。ありがとうよ。いい感じ。やってくれるじゃないか。これはどう？この
雑魚に用はない。
嫉妬。
てくれるじゃないか。てくれるじゃないか。
カプリコーンの本気が見たいらしい。存分に
ตอนนี้ผมเริ่มคิดแล้วว่าเป็น buff ของด่านหรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะใช่อ่ะ เพราะด่านมันเหมือนกันอะไรก็เหมือนกันหมดอ่ะ
これが摩擦の力だ。
行かなかった。
当然だな。
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเริ่มไม่แน่ใจแล้ว จริงๆผมคิดว่า challenge มันก็น่าจะมีแค่ด่านเดียวแหละ แต่จู่ๆก็มี2ด่านนะครับ ก็ถือว่าได้เพชรฟรีแล้วกันนะ แล้วก็ ยังมีเนื้อเรื่องอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบแล้วกัน อ๋อผมลืมอธิบายของ ระดับยากนะครับ ระดับยากเนี่ยคุณต้องไม่ตายเลย ใช้ถ้าไม่ตาย1ครั้ง และต้องมีการสลับทีมนะครับ Reverse Slash นั่นแหละ แล้วก็ ด่านที่ยากที่สุดเนี่ย คุณต้องไม่มีคนตายเลยนะครับ ก็คือต้องไม่มีคนตายนะ แล้วก็เคลียร์ภายใน10 turn นะครับ ใช้ถ้าไม่ตายอย่างน้อย2ครั้งขึ้นไปนะครับ เรามาดูของแรกกันละ ของ เมื่อเราเล่นอีเวนต์เสร็จเนี่ย เราจะได้ช็อกโกแลตมานะครับ โดยช็อกโกแลตเนี่ย เราสามารถเอามาแลกอาวุธได้นะครับ อาวุธได้1ชิ้นนะAngel Heart นะครับ Angel Heart มันอ่านอย่างนี้นะ โดยความสามารถของอาวุธเนี้ยคือ ถ้าให้ผู้ถืออาวุธเนี่ย ถืออยู่นะครับ ก็คือสวมให้ symbol เนี่ย ใบอาวุธนี้จะทำการ heal ให้กับเจ้าของ 5% นะครับ ก็คือ heal เด้ง turn ละ 5% ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แล้วไอ้เลข5แดงๆเนี่ย ถ้าคุณตีบวกไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ให้ผมเดาว่าบวก10เท่าไหร่ก็น่าจะ 15% 15% นี่เท่าดาบ ยาตากาลาสึหรือเปล่าวะ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะครับ โดยอาวุธชิ้นนี้ถ้าบวกเต็ม10แล้วเนี่ย มันจะเพิ่มระยะเวลาของ buff ให้กับเจ้าของด้วยนะ 1 turn ผมว่าโอเคเลยนะ ก็คือใส่ให้กับตัวแท้งได้ แล้วก็หรือใส่ให้กับตัวฮิวก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเศษอาวุธเอาไปอัพได้นะครับ แล้วก็มี sharp ของอาวุธ เอาไปอัพอาวุธอื่นได้ และมีตุ๊กตาลุงหรือ Platinum Doll นะครับ อันนี้ควรแลกเป็นอย่างยิ่ง เอาไปอัพตัวอื่นได้ เอาไปอัพช่องนะครับ แล้วก็มีตั๋วการันตี 5 ดาว 10% ธาตุไฟและธาตุดินนะครับ อย่างละใบ แล้วก็มี คัมภีร์เปลี่ยนสายนะครับ แต่ตอนนี้เป็นคัมภีร์ไว้ลงหัวใจนะ แล้วก็มีดาว ซึ่งถ้าถามว่าดาวควรแลกไหม ไม่ควรแลกเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถามว่าเพราะอะไร คุณสามารถฟาร์มได้ จากการย่อยตัวละคร 3 ดาว 4 ดาวที่ไม่ได้ใช้เนี่ย เอามาขึ้น 5 ดาวนะครับ อย่างที่เห็นว่าผมมีเศษ 3 ดาวกับ 4 ดาวเยอะมาก ผมก็เอามาปั้น 3 ดาว 4 ดาวที่เหลือนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะแลกผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ยาควรแลกเป็นอย่างยิ่ง เพราะผมใช้เยอะมากในช่วงนี้นะครับ ยาไว้เล่น Idolra Battle อันนี้ก็ควรแลก เพราะก็ใช้มากในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีของไว้อัพถ้าไม่ตายนะครับ จะแลกหรือไม่แลกก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมไม่ค่อยแลกแล้วอะเอาไปลง dungeon ก็ได้เหมือนกัน ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่เป็นอีเวนต์วาเลนไทน์แล้วก็ตัวละครใหม่ แล้วก็จะมีอีเวนต์ตีบอส Theater นะครับ อีเวนต์ตีบอส Theater เนี่ย
油断しないでね。
ถ้าเรามีสเตล่าวาเลนไทน์เราจะเล่นง่ายขึ้น แต่ ผมเคยทำคลิปลงมาหลายรอบแล้วล่ะ ไอ้บอส Theater ร่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะ ไม่เล่นในครั้งนี้นะครับ ก็คือไปเล่นนอกรอบนั่นแหละ โดยแต่ละด่านเนี่ย คุณจะได้ ด่านละ100เพชร ถ้าคุณผ่านได้นะ ก็คือคุณชนะตีบอสสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ย คุณได้ไปเลย100เพชรนะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องของสเตล่าวาเลนไทน์อีก50เพชรนะครับ ถ้าคุณสุ่มได้แล้วคุณไปฟาร์มหัวใจครบ คุณก็จะได้เพชรเพิ่มหรือว่า ชิ้นส่วนอาวุธเพิ่มมานะครับ ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของอีเวนต์วาเลนไทน์ครึ่งหลังนะครับ จริงๆมันยังมีเรื่องแจกเพชรหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้มั้งหรือเปล่า อ๋อ นี่เป็นแพท ไม่ใช่ โอเค ยังไม่มีบอกนะครับ ไอ้ที่เป็นประกาศวันที่19 คงต้องรอวันที่19 only นะครับ เดี๋ยวไปดู โอมากาเสะ ก็ยังเป็น ยังไม่มีอะไรนะ อันนี้เป็นรายละเอียดที่ว่าหรือเปล่าอันนี้แหละ จะเริ่มตั้งแต่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่ามันมีแจกเพชรนะครับ เพชรเติมเงินหรือเปล่าวะ เหมือนจะใช่ของพวกเติมเงินนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะ เดี๋ยวผมค่อยประกาศในกลุ่มนะครับ ส่วน เนื้อหาทั้งหมดของวาเลนไทน์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือมีตัวละครใหม่ อีเวนต์ใหม่นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ตีบอส แล้วก็ มีด่านฟาร์ม ฟาร์มเข้าไป นั่นแหละ ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ